ขณะที่การตรวจพบว่ามีนักท่องเที่ยวชาวสเปนนะคะที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยและก็พบว่าติดเชื้อล่าสุดค่ะจังหวัดสงขลานะคะก็มีการคุมเข้มแนวตะเข็บชายแดนเพื่อสกัดกั้นโควิดสายพันธุ์ใหม่ค่ะ กองกำลังเทพสตรีหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สามเจ็ดเพิ่มกำลังคุมเข้มแนวชายแดนไทยมาเลเซียฝั่งอำเภอสะเดานาทวีสะบ้าย้อยของจังหวัดสงขลาค่ะเนื่องจากหวั่นว่าแรงงานต่างด้าวอาจจะลักลอบเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติและก็นำเชื้อสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนจากประเทศมาเลเซียเข้ามาแพร่เชื้อหลังจากมาเลเซียออกประกาศว่าพบนักศึกษาที่เดินทางกลับมาจากแอฟริกาติดเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่ โดยเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะคะที่ทำงานดูแลความสงบเรียบร้อยบริเวณแนวตะเข็บชายแดนไทยมาเลเซียได้มีการเพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวนแล้วก็มีการแบ่งวางกำลังชุดจรยุทธ์ตามจุดล่อแหลมต่างๆทางด้านหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าและเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สามเจ็ดก็ได้มีการวางชุดกำลังพลตามแนวชายแดนและการตั้งด่านสกัดแบบด่านซ้อนด่านค่ะเพื่อเพิ่มความเข้มข้นในการสกัดจับโดยที่ผ่านมานะคะเจ้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้านะคะก็ยังคงร่วมกันทำงานกับหลายภาคส่วนทั้งตชดสี่สามเจ็ดฝ่ายปกครองอำเภอสะเดาตมสะเดาและก็ตำรวจสะเดาจับกุมแรงงานต่างด้าวในห้วงเดือนตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงธันวาคมสามารถจับกุมแรงงานไทยที่ลักลอบออกมาได้สิบหกครั้งได้ผู้ต้องหาสามสิบสองคนค่ะนอกจากนี้ยังมีแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาจำนวนยี่สิบครั้งได้ผู้ต้องหาหนึ่งร้อยสิบสี่คนนะคะแต่ที่ผ่านมาก็ยังไม่พบนะคะว่ามีการจับกุมแล้วในส่วนของผู้ต้องหาติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ตัวนี้เนี่ยยังไม่มีรายงานนะคะถึงการตรวจพบโควิดที่เข้ามาตามช่องทางธรรมชาติค่ะ